สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะมาแก้ปัญหา เวลาฝรั่งพูดแล้วเราฟังไม่เข้าใจ มันมีสาเหตุ ประโยคนี้จะอ่านว่า What are you doing? แปลว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ แต่เวลาที่ฝรั่งเขาสนทนาเขาจะใช้พูดว่า What you doing? เวลาที่ฝรั่งพูดสามคำแรก What are you ก็จะเปลี่ยนเป็น Whatcha Whatcha ส่วนคำว่า doing ก็จะ drop ตัว g ออก ก็จะออกเสียงเป็น doing What you doing? ประโยคที่สอง What do you want to say? What do you want to say? อยากจะพูดอะไร คุณอยากจะพูดอะไร What do you ก็จะเปลี่ยนเป็น What do you What do you Want to ก็จะออกเสียงเป็น wanna wanna What do you want to say ก็เปลี่ยนเป็น What do you wanna say? What do you wanna say? ประโยคที่สาม How are you doing? How are you doing? เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหม ประโยคทักทายทั่วไป ตัด r ออก เปลี่ยน you เป็น ya doing drop g ออก เปลี่ยนเป็น doing How you doing? ไปดูตัวอย่าง
Down and I say, "Hey, how you doing?"
Oh, please.
Hey, how you doing?
Hi, Joey.
Hey, how you doing? Hey, how you doing?
Talk New York to me again.
Forget about it. How you doing? How you doing?
I'm doing good, baby. How you doing?
Ross, don't let her drink anymore.
ประโยคเต็มในภาษาเขียนก็จะเป็น How are you doing? แต่เวลาภาษาพูดเขาก็จะตัดบางเสียงออก แล้วก็เปลี่ยนเสียงจาก you เป็น ya หรือ doing เป็น doing drop ตัว g ลง โดยส่วนใหญ่คำที่เป็น verb ing เวลาพูดเขาจะ drop เสียง g ออก อย่าง doing ก็เป็น doing going ก็เป็น going คำที่สี่ see you see you เวลาพูด ก็จะออกเสียงเป็น see ya หรือ see ya แล้วแต่ ถ้าสังเกตให้ดีคำว่า you เวลาพูดในประโยคคำถามหรือประโยคทั่วๆไป จะเปลี่ยนจาก you เป็น ya หรือ yer ประโยคถัดไป I'm going to see a movie tonight. ฉันจะไปดูหนังคืนนี้ เปลี่ยน going to เป็น gonna แปลว่าจะ ใช้กับเหตุการณ์ที่วางแผนว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต จากประโยคเต็ม I'm going to see a movie tonight ก็เปลี่ยนเป็น I'm gonna see a movie tonight. สรุปสาเหตุที่เราฟังฝรั่งพูดไม่เข้าใจก็คือ ภาษาเขียนที่เราเรียนมากับภาษาเวลาที่ฝรั่งเขาพูดไม่เหมือนกัน มันมีการย่อคำและตัดคำบางคำลงไป ทบทวน What are you doing? ก็เปลี่ยนเป็น What you doing? What do you ก็เปลี่ยนเป็น What do you? How are you doing? How you doing? Want to, wanna, see you, see ya, going to, gonna. ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามวิดีโอที่จะสอนภาษาอังกฤษเบื้องต้นต่อๆไปด้วยนะคะ และก็ไปกดติดตามได้ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ เพจนั้นจะสอนเริ่มต้นพื้นฐานตั้งแต่ A ถึง Z การเทียบสระอักษรภาษาไทยภาษาอังกฤษ ไปจนถึงการเริ่มสนทนาและก็เขียนภาษาอังกฤษเบื้องต้นนะคะ Thank you for watching. See you.